เราไปโดนทาสการตลาดตกมาค่ะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะคิดเหมือนกับเราไหมแต่เรารู้สึกเฮ้ยมันถูก แต่ที่เราเห็นมันดูน่ากินนะแต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าในกล่องเนี่ยแกะออกมาแล้วจะเป็นยังไง จะน่ากินไหมจะอร่อยไหมมาดูกันค่ะทุกคนพร้อมแกะพร้อมกันค่ะทุกคน 1 2 3สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบเจอกับบุมบิมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียนพาชิมกันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้สิ่งที่บุมบิมจะมาพาชิมก็คือ นี่เลยค่ะทุกคนอยู่ในกล่องนี้แล้ว อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าสิ่งที่บุมบิมจะมาเปิดคืออะไร แต่ว่าก่อนที่จะไปเปิดกันนะคะ ฝากทุกคนนะคะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบิมด้วยนะคะบุมบิมจะได้หาของน่าสนใจมารีวิวอีกเรื่อยๆนะคะกดแล้วหรือยังเอ่ยถ้ากดแล้วไปดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้ จะเป็นอะไร ก็สำหรับของในกล่องนี้นะคะ ที่บุมบิมซื้อมาคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ขนุนอบกรอบค่ะทุกคนแต่ที่พิเศษก็คือ เราไปโดนทาสการตลาดตกมาค่ะทุกคน มันมีความพิเศษอยู่ในนี้คืออะไรเอ่ย คือเราอะต้องขอเมาส์ก่อนว่าคือเราอะไปเจอคลิปทุกคน เราไปเจอคลิปที่เขาขายเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นโปรโมชั่นนะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ซื้อ 8 แถมขนุนอบกรอบ 2 ถุงในราคา190 บาทค่ะทุกคน ซึ่งเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันดูเยอะนะ มันดูเยอะนะ แล้วก็ที่เขาแบบใส่ตักใส่ถุงให้ดูหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนรีวิวที่แบบมารีวิวอะเฮ้ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันถูกอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะคิดเหมือนกับเราไหม แต่เรารู้สึกเฮ้ยมันถูก มันได้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ตั้ง8ถุงเลยนะเว้ย แล้วก็ได้ขนุนอบกรอบอีก2ถุงอะ ก็คือแบบซื้อ8แถม2เขาเขียนอย่างนั้น ในราคา190 บาท ซึ่งถ้าเฉลี่ยอะ ก็ตกถุงละประมาณ ไม่ถึง20 บาท ถุงละไม่ถึง20 บาทอะ แต่ที่เราเห็นมันดูน่ากินนะ แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าในกล่องเนี่ยแกะออกมาแล้วจะเป็นยังไง จะน่ากินไหมจะอร่อยไหม มาดูกันค่ะทุกคน พร้อมกันเลย ไปแกะพร้อมกันเลย คลิปแกะกล่องเมื่อไหร่ก็คือตื่นเต้นเมื่อนั้น นี่นะคะ นี่คือกล่องที่เรา ต้องถืออ่ะ เดี๋ยวนะ โต๊ะที่จริงเราวางโต๊ะอยู่นะเนี่ย ไม่ถึง กล้องไม่เห็น อ่ะ อย่างนี้ละกัน แกะนะทุกคน โอ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย คือแกะกล่องของเมื่อไหร่ก็คือตื่นเต้นเมื่อนั้น เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการไหม อ่ะ แกะไป <laughs> ออกหรือยัง อุ้ยออกแล้ว แกะพร้อมกันค่ะทุกคน 1 2 3นี่เลยทุกคน เขาจะมาเป็นแบบนี้เลย เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่าข้างใน แบบ แกะแบบเรียวๆให้ดูเลย ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่เลยทุกคน เราจะแกะให้ดูเลยนะ เห็นพร้อมกัน เห็นพร้อมกัน อ่ะ อุ้ยเห็นขนุนแล้ว เห็นมะม่วงด้วย โอ้ยเขาค่อนข้างหอมมาดีเลยนะ วาย อ่ะ เอากล่องออกก่อนแล้วกัน นี่คือขนุน 1 ถุง แล้วก็2 ถุง ก็เม็ดมะม่วง เฮ้ยทุกคน เต็มถุงนะ หนักนะเนี่ย ดูดิ ดูขนาด อ่ะ ให้ดูตรงนี้ 1 ถุง 2 ถุง 3 ถุง 4 ถุง 5 ถุง 6 ถุง 7 ถุง 8 ถุง แล้วทุกคนดูเม็ดใหญ่มาก เฮ้ย เม็ดใหญ่อ่ะ หุยน่ากินอ่ะ เนี่ยทุกคน ที่เราแกะให้ดูเมื่อกี้เลย ดู เฮ้ย เขาเป็นเม็ดใหญ่เลยนะเนี่ย ดูดิ หุยน่ากินมาก 2 3 4 5 6 หนักอ่ะ <laughs> หนักอ่ะ 7 เดี๋ยวนะจะหล่นแล้ว 8 แล้วนี่อีก2 ว้าย 190 บาท ใครว่าคุ้มไม่คุ้มไม่รู้ แต่เรารู้สึกว่าคุ้ม เยอะ เพราะว่าแต่ละถุงหนัก ดูดิ แต่จะอร่อยไหม ชิมแบบรวดเร็วเลย ไม่รอช้าละ อยากกิน <laughs> อยากกิน อยากชิม เฮ้ย แล้วเขาแบบเป็นถุงชิปล็อกด้วยนะทุกคน เก็บง่ายแม่ ดม โอ้ ได้กลิ่นถึงความสดใหม่หอม ไม่มีเหม็นหืนเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยประทับใจอ่ะ เฮ้ย คือถ้ากินเม็ดมะม่วงหิมพานต์กินถั่วกินอะไรเงี้ย ถ้าหอม ความอร่อยจะตามมาแต่ถ้าแบบดมแล้วแบบ ไม่มีกลิ่นหรือแบบเหม็นอะไรเงี้ยก็คือแบบจบเลยแต่อันนี้หอม เฮ้ยดีใจอ่ะ ทุกคน โอ้ยกลืนน้ำลายกลืนน้ำลายเหรอทุกคนดูเม็ด ใหญ่อ่ะ ชิม ปรบมือ ปรบมือให้รัวๆเลย อร่อยไม่เหม็นหืน เฮ้ย เฮ้ยมันเม็ดใหญ่อ่ะ เฮ้ยเคี้ยวอร่อยมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ยทุกคนกินไม่อยู่แล้วเนี่ย คุ้ม ได้เลย อันนี้อร่อยแล้วผ่าน8ถุงอร่อยแน่ ชิมขนุน ชิมขนุน ถึงแม้น้องจะมาแบบของแถมแถม2ซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์8ถุงฟรีอันนี้2ของฟรีต้องอร่อยนะ ของฟรีไม่อร่อยไม่ได้นะ โอ้ยเดี๋ยวแกะยากเอาได้ละ หอมโอเคหอมแต่จะกรอบหรือจะเหนียว จะกรอบหรือจะเหนียวอุ๊ย แค่หยิบก็เหมือนจะรู้แล้วว่าจะกรอบ ได้ยินเสียงปะ กรอบมาก เฮ้ย เฮ้ย ร้านนี้ประทับใจนะเนี่ยเพราะว่าเราเคยกินขนุนอบกรอบที่ มันกินแล้วมันเหนียวอ่ะมันอาจจะกรอบตอนแรกแต่พอเคี้ยวไปแล้วมันเหนียว แต่เนี่ย คือเคี้ยวไปก็ยังไม่เหนียว มันก็แบบละลายแล้วก็แบบกลืนไปเลย เฮ้ยร้านนี้เขาทำดีนะเนี่ย โอ้ยประทับใจอะ โอ้ยประทับใจ คือไม่ได้คาดหวังขนุน เพราะเราเป็นคนที่อย่างที่บอกนั่นแหละ เคยไปกินขนุนอบกรอบ แล้วมันกรอบแล้วเคี้ยวไปแล้วมันเหนียว แล้วบางเจ้าก็คือเหนียว แต่อันนี้กรอบ กรอบแบบกรอบอร่อยเลยอะ เคี้ยวง่ายด้วย ประทับใจ ทั้งๆที่แบบ เป็นของแถมอะ แถมแต่แบบ แถมดีอะ เอ้ย ปรบมือให้ก่อน ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดเอาไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ ก็ตามไปซื้อกันได้ 190 บาท แต่บางจังหวะ มั้งนะ ที่เราเคยเห็นเหมือนกับบางทีเขาก็ขาย 200 แล้วบางจังหวะเขาก็ขาย 150 ไปลุ้นเอา ช่วงโปรโมชั่นแบบ 3344 อะไรเงี้ย อาจจะมีนะ แต่เราไม่แน่ใจนะว่ามีไหม แต่ว่าที่เราซื้อแบบ feel ปกติอะ วันปกติ 190 ไปซื้อตามกันได้ ถ้าใครแบบชอบกินเหมือนเรานะ เป็นบ้านรักถั่วรักอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราแบบ ดูดิ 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 ยั่ว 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 เลิศ หนักด้วย โอ้ 8 ถุง โอ้ my god แม่ชอบแน่ ซื้อมาให้คุณแม่ <laughs> ก็สำหรับการรีวิวนะคะ ในวันนี้ประทับใจ ทุกคนคงรู้แล้วว่าเราประทับใจ เพราะว่าเมื่อกี้กินไม่หยุดเลย เม็ดมะม่วงกินไม่หยุดเลย ขนุนก็อร่อย รู้สึกคุ้มค่าคุ้มราคา เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่อื่นเขาจะขายเท่าไหร่แบบขายเป็นถุงอะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าถ้าถุงเนี้ยราคาไม่ถึง 20 อะ ถูกคุ้มแล้ว เพราะว่าหนักแล้วก็อร่อย มะม่วงหิมพานต์ที่แบบไม่เก่าอะ ประทับใจ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บุมบีมก็ขอพอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับการรีวิว เม็ดมะม่วงหิมพานต์ในครั้งนี้ ซึ่งประทับใจมาก แล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากจะแนะนำของกินอะไรอย่างเงี้ยที่แบบโปรโมชั่นเด็ดๆที่แบบไปเจอมาก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้คลิปเลย เราก็แบบจะไปส่องว่าแบบน่าสนใจไหมถ้าน่าสนใจเดี๋ยวมาชิมกัน จะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน เราก็แบบมีความแอบส่องของกินช่วงนี้เยอะเหมือนกัน เพราะว่าแบบมีความแบบอยากกินนั่นอยากกินนี่อีกแล้วนะ คอนเทนต์ช่องของเราก็คือแบบของกินก็มาของใช้ก็มีเมาส์นั่นเมาส์นี่ react เพลงวนไปนะคะทุกคน ก็สำหรับคอนเทนต์กินเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆ ย้ำว่าเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆค่ะทุกคน ที่แบบชอบคอนเทนต์นี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันค่ะ ก็อย่างเช่นเคยนะคะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปของบุมบีมนะคะ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบีมด้วย เราจะได้มาพูดคุยกันแบบนี้บ่อยๆ มาทำคลิปชิมของอร่อยๆ การมาเมาส์กันบ่อยๆนะคะ ทุกคน ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบคลิป ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย